กลับมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ group class รอบสอนสดค่ะ Five Day Enrichment ใน หนึ่ง ไตรมาสจะจัด หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเดิมทีมีการเรียนสอนสด สาม วันครั้งนี้ขยายเป็นแบบ ห้า วันเป็น Five Day Enrichment เพื่อเตรียมพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee กลุ่ม ห้าสิบ เค บวกบวก พิเศษช่วงนี้มี Special Price หนึ่ง ไตรมาสเราจัดกัน หนึ่ง ครั้ง โดยครั้งนี้ทำไมถึงขยายเป็น ห้า วัน เพราะหลายคนมีมาบอกพี่ลักว่าอยากจะเตรียมไปเข้า MT ห้าสิบ เค บวกพี่ลัก เพราะ ห้าสิบ เค บวกเรียน สาม วันไม่พอนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะปักหมุดเข้าโครงการ Management Trainee โครงการใหญ่และนะคะอยากได้ Special Price และรวมถึงนะ เรียนแบบกลุ่มค่าเรียนจะถูกกว่าการเรียนแบบ private ประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ใครที่บอกว่าพี่ลักหนูอยากเรียนกับเพื่อนเอาตัวมาอยู่ในคลาสได้เลย โดยพี่ลักจะบอกว่าต้นปีช่วง High Season อะไรบ้างจะกลับมา หนึ่ง ค่ะ มีในส่วนของตัว True Next Gen จะกลับมาอยู่แล้ว ห้าสิบ เค บวก สอง ยู เอ็ม ซี ค่ะ ห้าสิบ เค บวกก็จะกลับมาเช่นเดียวกัน สาม ออร่าเกี่ยวกับสถาบันเสริมความงาม มีจ่ายสำหรับปอตรีไม่เกิน ห้าสิบ เค และสำหรับปอโท ห้าสิบ เค บวก จนไปถึง เจ็ดสิบ เค สี่ ค่ะ โครงการ Generali ซึ่งมีการจ่ายอยู่ที่ แปดสิบ เค ไม่เกินนี้ ห้า ค่ะ โครงการ Prudential สายนะคะ บริษัทประกันนะจ่ายที่ประมาณ หกสิบ เค บวก หก ค่ะ โครงการ ยู อาร์ Next จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ เค บวก เจ็ด นะคะ Management Trainee ของ ยู โอ บี ซึ่งจริงเขาวาง position การจ่าย รับคนที่จบปริญญาโทไว้ไม่เกิน หกสิบ เค แปด โครงการ Management Trainee ของ Central Associate ซึ่งวาง position การจ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ เค บวกบวก รับคนที่จบปริญญาโทเท่านั้น ไปที่ไหนอีกมี Management Trainee อีกหลายโครงการที่จะเปิดรับสมัคร ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ายกตัวอย่างนะ มีของ Beta Grow ก็จ่าย ห้าสิบ เค บวกจบอะไรก็สมัครได้ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่า MT ที่จ่าย ห้าสิบ เค วาง position การจ่าย ห้าสิบ เค บวกบวกนะ ช่วงต้นปีจะกลับมาเกิน สิบ โครงการ เพราะฉะนั้นโอกาสจะเลือกคนที่พร้อม ใครที่อยากจะเป็นเด็กจบใหม่และมีรายได้สูงนะ และอยากจะเติบโตไปกับโครงการ Management Trainee พลาดไม่ได้กับการเรียนรอบแบบกลุ่มพิเศษค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงสิ้นเดือนนี้มีนะคะ Special Price สามสิทธิ์โดยราคาเต็มของคอร์สเรียน Five Day Enrichment อยู่ที่นะคะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาท โดยพี่ลักษณ์จะบอกว่าครั้งนี้ Special Price สำหรับ สามสิทธิ์เท่านั้น สามารถจ่ายที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง โดยนะคะ ห้า วันเรียนสอนสดพิเศษสิ่งที่ทุกคนจะได้ถ้าอยู่ใน group class คุณจะได้เซตหนังสือค่ะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมไปด้วย โดยพี่ลักษณ์จะบอกคุณจะได้ของแถมเป็นอีบุ๊กและพิเศษจะได้รับการปรึกษากับพี่ลักษณ์ฟรีทั้งหมด หก เดือน โดยใครจะไปโครงการไหนแคปจอมาปรึกษาได้เลย และรวมไปถึงเวลาไป MT โครงการต่างๆ แต่ละรอบถึงโครงการไหนถึงรอบไหนแล้วแคปจอมาขอคำปรึกษา พี่ลักษณ์จะส่ง secret กลับไปให้น้องๆแต่ละโครงการ โดยอย่างที่บอกนะ สิบ โครงการนี่คือไม่น้อยนะ โอกาสจะเลือกคนที่พร้อม ส่วนใหญ่แล้วถ้าใครที่จะไปโครงการ ห้าสิบ บวกเขาจะเรียน เซเว่น Day Exclusive และ five Day Enrichment แบบ Private แต่ว่าพี่ลักษณ์จะบอกว่าหลายคนมีมาปรึกษาพี่ลักษณ์เพราะว่า budget นะคะจำกัดพี่ลักษณ์ก็เลยออกเป็นแบบกลุ่มมาให้ ซึ่งแบบกลุ่มนะ ถ้าใครสนใจ Special Price จำกัดแค่ สามสิทธิ์เท่านั้น ถ้าครบแล้วจะไม่มีราคานี้อีก ส่วนถ้าใครอยากจะเรียนเป็น private พี่ลักแนะนำเรียน เซเว่น Day Exclusive เพราะล่าสุดอย่างเดือนนี้มีน้องน้องนักเรียนนะ seven Day Exclusive ซึ่งเรียนไปประมาณไม่เกิน สอง เดือนก่อนหน้า เขา process ตั้งแต่ตอนเรียนกับพี่ลักนะ จนมาถึงตอนนี้ Final Interview โครงการใหญ่ แล้วก็ได้ไม่พลิกโผเลย ซึ่งโครงการใหญ่ๆจะคัดกัน สองถึงสาม เดือน นี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่ลักถึงบอกว่า seven Day Exclusive นี่จะเห็นผลประมาณ สองถึงสาม เดือน เพราะ หนึ่ง โครงการมันคัดกันยาวแบบนั้น พี่ลักกำลังกลุ่มพวกเราไปเข้าโครงการกลุ่ม ห้าสิบเค บวกๆ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า MT ถ้าคุณรู้เทคนิคมันเข้าไม่ยาก ประเด็นคือปักหมุดไว้ที่ไหน all in หรือเปล่าเพื่อจะไปถึงฝั่งฝันตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคและเคล็ดลับ การนำส่งสิ่งที่กรรมการต้องการหาและนำ value ของตัวเองเนี่ยเอาไปส่งมอบให้กรรมการ ได้ตรงกับจริตที่องค์กรต้องการมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสสำหรับใครที่สนใจสามารถปรึกษาโครงการ Management Trainee เข้ามาฟรีได้ทั่วประเทศและรวมไปถึงนะ ใครจะสนใจสมัครซาเรียนคลาสเรียนก็สามารถสมัครเข้ามาได้ ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะกดลิงก์ตรีแล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ